ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 871 ตบหน้าครั้งที่ 9 ตอนที่ 1คำพูดของจินอูเสวียทำให้ทุกคนในห้องตัวแข็งทื่อด้วยความตกใจในทันที หมอหลวงหลี่ก็มีสีหน้าตื่นกลัวปรากฏขึ้นมาแวบหนึ่ง แต่เขาก็รีบระงับอาการเอาไว้อย่างรวดเร็ว แม่นางจิน ท่านหมายความว่ายังไง หมอตั้งหลายคนได้ตรวจอาการของชูหลิงเย่แล้ว แม้แต่การวินิจฉัยของผู้อาวุโสเฟิงก็ยืนยันตรงกัน ที่ท่านถามแบบนั้น ท่านไม่คิดว่ามันแปลกหรือไง ชายหนุ่มจากเมืองพันอสูรเลิกคิ้วขึ้น พร้อมกับหันไปมองจินอูเสวีย เรื่องที่ฉูหลิงเย่ได้รับบาดเจ็บก็เห็นกันอยู่ชัดๆ เป็นเรื่องจริงที่แย้งไม่ได้ ถึงแม้พวกเขาจะไม่ได้ไว้ใจหมอของแคว้นหยานอย่างเต็มที่ แต่เฟิงเย่หยางก็ยืนยันความถูกต้องแล้ว เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะผิดพลาด นั่นเป็นความจริงแน่หรือ จินอูเสวียถามพร้อมกับเลิกคิ้ว เด็กอย่างเจ้ามาพูดจาเหลวไหลไร้สาระที่นี่ได้ยังไง เจ้าอายุเท่าไหร่กัน อย่างเจ้าจะไปรู้เรื่องอะไร ต่อให้เจ้าไม่เชื่อในความสามารถทางการแพทย์ของพวกเรา แต่ท่านผู้อาวุโสเฟิงคือหนึ่งในสามหมอเทวดา ท่านวิเคราะห์โรคหรืออาการบาดเจ็บได้อย่างแม่นยำ ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่เจ้าจะมาออกความคิดเห็น หมอหลวงหลี่รีบพูดโต้ตอบ ท่านผู้อาวุโสเฟิง ท่านคิดอย่างเดียวกันนี้จริงๆหรือ อูเสวียรีบหันไปถามเฟิงเย่หยาง เฟิงเย่หยางก็ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า คนก็พูดกันเกินไป แม้ว่าชายแก่คนนี้จะได้รับฉายาที่ไม่สมควรได้เช่นนั้นจากผู้คน แต่ข้าก็ไม่กล้าพูดหรอกว่าข้าสามารถวิเคราะห์และตรวจสอบโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างได้ แต่สำหรับอาการของคุณหนูในตอนนี้ ชายแก่คนนี้ยังสามารถระบุสาเหตุได้อยู่ ข้าไม่รู้ว่าทำไมแม่นางจินจึงอยากจะถามเรื่องนี้อีก จินอูเสวียก็ตอบไปว่า ถ้าเช่นนั้น งั้นก็ให้ความจริงพูดออกมาเองแล้วกัน จากนั้นอูเสวียก็เดินตรงไปที่ข้างเตียงของฉูหลิงเย่ พอหมอหลวงหลี่เห็นการกระทำของนาง เขาก็รีบตะโกนขึ้นทันที เอ๊ะ ยายเด็กนั่นคิดจะทำอะไร อูเสวียก็หันไปมองเขา ก็พวกหมอกำมะลออย่างท่านไม่สามารถทำได้ ข้าก็ไม่รังเกียจที่จะสอนพวกท่านสักอย่างสองอย่างหรอก หมอหลวงหลี่มองไปยังจินอูเสวียด้วยแววตาตื่นตระหนก เขาหันไปทางเซียงป้าทันที หัวหน้าตึกเซียง ท่านจะปล่อยให้เด็กนั่นก่อเรื่องต่อไปแบบนี้งั้นหรือ เซียงป้าก็ทำหน้านิ้วคิ้วขมวด ถึงแม้เขาจะไม่เชื่อว่าจินอูเสวียจะมีความรู้ทางการแพทย์ที่เหนือกว่าเฟิงเย่หยางจริงๆด้วยอายุเพียงเท่านี้ แต่อาการหายดีของชูหลิงเย่ก็เกี่ยวข้องกับนาง เขาจึงอดลังเลใจอยู่ครู่หนึ่งไม่ได้ เซียงป้าจึงหันไปปรึกษากับเฟิงเย่หยางอย่างรอบคอบว่าข้าไม่รู้เรื่องการแพทย์เลยสักอย่าง ท่านผู้อาวุโสเฟิงคิดว่าก่อนหน้านี้ที่อาการของคุณหนูดีขึ้นกระทันหันเป็นเพราะอะไรขอรับ เฟิงเย่หยางก็สั่นหัว ตามการวินิจฉัยของเขา ถึงจะให้เขามารับมือกับอาการของฉูหลิงเย่ตั้งแต่ต้น เขาก็ยังต้องใช้เวลาเกือบปีในการรักษานางให้หายดี แล้วที่พวกเขาพูดกันคือ แค่วันเดียวเท่านั้น เวลาสั้นๆแค่นั้น ลืมเรื่องอาการหายสนิทไปได้เลย ต่อให้เขาสามารถทำให้อาการบาดเจ็บนั้นทรงตัวอยู่ได้ แต่แค่ทำให้แสดงอาการว่าดีขึ้นนั้นก็ยังเป็นเรื่องที่ยากมากๆแล้ว เมื่อได้คำตอบจากเฟิงเย่หยาง เสียงป้าก็ก้าวเข้าไปยืนตรงหน้าจินอูเสวียทันที เพื่อขวางไม่ให้นางไปต่อได้ ข้าไม่รู้ว่าเจ้ามาจากที่ไหน แต่คุณหนูของเมืองพันอสูรไม่ใช่ใครจะมารักษาชุยๆได้ ข้าต้องขอเจ้าไม่ให้สร้างเรื่องวุ่นวายขึ้นที่นี่ ไม่อย่างนั้นข้าคงต้องใช้กำลัง ถึงแม้เซียงป้าจะสงสัยอยู่ในใจ แต่เขาก็ไม่อาจปล่อยให้ใครที่ไหนไม่รู้มารักษาฉูหลิงเย่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อนั่นเป็นแค่เด็กสาวคนหนึ่ง จินอูเสวียก็มองเซียงป้าพร้อมกับเลิกคิ้วเล็กน้อย มุมปากของนางยกขึ้นเป็นรอยยิ้มเย็นชา นางพูดขึ้นเสียงนุ่มว่า ท่านคิดว่าแค่ยืนขวางทางข้าไว้แบบนี้แล้วจะหยุดข้าได้งั้นหรือ เสียงป้าชะงักกับคำตอบนั้น และก่อนที่เขาจะทันโต้ตอบ จินอูเสวียก็ยกมือขวาขึ้น มีแสงวาบยิงออกมาจากปลายนิ้วของนางพุ่งเข้าใส่ฉูหลิงเย่ที่นอนอยู่บนเตียงในชั่วพริบตา นั่นเจ้าทำอะไรน่ะ เสียงป้าตะโกนออกมาอย่างตกใจและเกรี้ยวกราด เขาคว้าคอเสื้อของจินอูเสวียและยกนางขึ้นทั้งตัว ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 872 ตบหน้าครั้งที่ 9 ตอนที่ 2 ถึงแม้เซียงป้าจะยกนางขึ้นทั้งตัว แต่อูเสวียก็ไม่กลัวเลยแม้แต่น้อย นางแค่หันไปมองเฟิงเย่หยางอย่างใจเย็น ผู้อาวุโสเฟิง ท่านลองจับชีพจรของฉูหลิงเย่ดูอีกครั้งเถอะ เสียงป้ายังคงจ้องมองจินอูเสวีย เขาไม่รู้ว่านางคิดจะทำอะไร เฟิงเย่หยางก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย เขาลังเลนิดหนึ่งก่อนจะเดินช้าๆไปที่เตียงของฉูหลิงเย่และจับชีพจรของนางอีกครั้ง ถ้าคุณหนูของเราเป็นอะไรไปแล้วก็ ต่อให้เจ้าเป็นแค่เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ข้าก็จะให้เจ้าต้องชดใช้ เสียงป้าจ้องมองจินอูเสวียด้วยความโกรธ สายตามีรังสีอำมหิตลุกโชน แต่สายตาอำมหิตนั้นไม่อาจกดดันจินอูเสวียได้เลยสักนิด นางตอบโต้เขาด้วยเสียงเย็นชาว่า ท่านไม่มีโอกาสทำเช่นนั้นหรอก หัวหน้าตึกเซียง เด็กนั่นกล้าลงมือกับแม่นางฉูต่อหน้าต่อตาท่าน ใครจะรู้ว่าเจตนาที่แท้จริงของนางคืออะไร หมอหลวงหลี่รีบก้าวออกมาอย่างร้อนรน สายตาของเขาลอบมองไปทางเล่ยเฉิน วันนั้นเด็กนั่นก็อวดดีสามหาวแบบนี้ พวกเราเถียงกับนางอยู่นาน แต่องค์รัชทายาทก็ยืนกรานให้เราปล่อยนางรักษาแม่นางฉู พวกเราเป็นแค่หมอย่อมไม่มีอำนาจคัดค้านข้าได้ยินองค์รัชทายาทพูดว่าแม่นางจินผู้นี้เป็นคุณหนูแห่งวังหลินของแคว้นฉี จินอูเสวีย คนทั้งโลกก็รู้ว่าวังหลินไม่ได้มีชื่อเสียงทางด้านการแพทย์เลย เจตนาของแม่นางจินจึงน่าสงสัยเป็นอย่างมาก ไม่มีอะไรรับประกันได้เลยว่านางจะไม่ทำร้ายแม่นางฉู เสียงป้าก็รู้สึกประหลาดใจ เขามองจินอูเสวียอย่างงุนงง เจ้ามาจากวังหลินงั้นหรือ จินอูเสวียเพียงเลิกคิ้วขึ้นเป็นสัญญาณว่ายอมรับอย่างเงียบๆ วังหลินกับเมืองพันอสูรต่างไม่ก้าวก่ายกัน และไม่ได้มีความสัมพันธ์ใดๆต่อกัน แต่ถ้าเจ้ามาก่อเรื่องขึ้นที่นี่แล้วก็ ต่อให้วังหลินมีกองทัพรุ่ยหลินที่แข็งแกร่งอยู่เป็นแสน ฝูงสัตว์อสูรวิญญาณของเมืองพันอสูรก็จะไม่ปล่อยเรื่องนี้เอาไว้แน่ เสียงป้ากัดฟันพูด หมอหลวงหลี่ก็แอบยิ้มอย่างชั่วร้าย แต่ขณะที่หมอหลวงหลี่กำลังคาดหวังว่าจะได้เห็นความโกรธเกลียดของเซียงป้ารุนแรงขึ้น จนระเบิดออกมาหลังจากที่ได้รู้ตัวตนของอูเสวียแล้ว เสียงที่แสดงความประหลาดใจก็ดังขึ้น เอ๊ะ เป็นไปได้ยังไง เสียงของเฟิงเย่หยางดังเข้าหูของทุกคนที่อยู่ในห้อง ทุกสายตาหันไปมองที่เฟิงเย่หยางกันเป็นตาเดียว เสียงป้าก็ไม่อยากจะเถียงกับจินอูเสวียต่อ เขารีบหันไปมองด้วยความกังวล แล้วเขาก็เห็นมือของเฟิงเย่หยางยังคงอยู่ที่ข้อมือของฉูหลิงเย่ ใบหน้าเหี่ยวย่นนั้นมีสีหน้าตกตะลึงและเหลือเชื่ออย่างที่สุด ดวงตาเบิกกว้าง ปากอ้าค้าง เหมือนกำลังตกใจในอะไรบางอย่าง เมื่อหมอหลวงหลี่เห็นปฏิกิริยาของเฟิงเย่หยาง เขาก็หัวเราะอยู่ในใจ สายตาเย้ยหยันของเขามองไปที่อูเสวียที่ยังถูกเซียงป้าจับยกอยู่กลางอากาศ ความโกรธแค้นระเบิดจากในอกของเซียงป้า เขาจ้องมองด้วยสายตาอำมหิตและตะโกนด้วยเสียงดังลั่น เจ้าทำอะไรคุณหนูของเรา ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับคุณหนู วันนี้ข้าจะ ช้าก่อนหัวหน้าตึกเซียง ทันใดนั้น เฟิงเย่หยางก็ตะโกนขึ้นมาเสียงดัง เขารีบสลัดความตกใจทิ้งไป และเข้ามายืนข้างๆเซียงป้า พร้อมกับพูดด้วยน้ำเสียงตำหนิว่า หัวหน้าตึกเซียง วางแม่นางจินลงเดี๋ยวนี้ เจ้าหยาบคายถึงขนาดนี้ได้ยังไงกัน เสียงป้าถึงกับพูดไม่ออก เขาหันไปมองเฟิงเย่หยางด้วยสีหน้างุนงงสับสน ไม่อาจเข้าใจได้ว่าทำไมเฟิงเย่หยางถึงพูดแทนจินอูเสวีย ท่านผู้อาวุโสเฟิง นี่ท่านกำลังพูดเรื่องอะไร วางแม่นางจินลงเดี๋ยวนี้ เฟิงเย่หยางกล่าวย้ำอย่างหนักแน่น แต่ เสียงป้ายังคงพูดไม่ออก เฟิงเย่หยางขมวดคิ้วหน้าบึ้งด้วยความโกรธ เขาจึงพูดต่อว่า เมื่อไหร่เจ้าจะเปลี่ยนความหุนหันพลันแล่นนี้สักที เวลามีอะไรผิดคาด เจ้ารับมือด้วยความรุนแรงก่อนทุกที ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมท่านเจ้าเมืองถึงยืนยันให้ชิงอยู่มากับเจ้า นิสัยแบบนี้จะสร้างความเดือดร้อนให้พวกเราสักวันแน่ๆ